ผมจะพาไปดูนะ ไฟโซล่าเซลล์ที่นำไปชาร์จไฟแล้วก็ ซื้อมาอันละ113 บาท ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมทที่ไว้ เปิดปิดแล้วก็เป็น เวอร์ชั่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไป ก็ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ ขึ้นชั้น2ของบ้านผมนะ เดินขึ้นบันไดมาจะเป็นประตูไม้ แล้วตอนนี้ผมก็ที่เห็นอยู่นี่คือนำมาชาร์จไฟอยู่นะกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย ตัวที่ซื้อเมื่อวานเนี่ยนะครับ เป็นไฟ LED ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหม หลอดไฟที่ ซื้อมาจาก Temu นะ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะ เดี๋ยวผมจะพาออกไปดู อันนี้รีโมทของเครื่องนี้ เดี๋ยวไปดูว่าผมชาร์จอะไรไว้ตรงไหนบ้าง ปึ๊บ คือยังไม่ได้ต่อ ให้มันเรียบร้อย หมายถึงว่ายังไม่ได้วางแผงให้เรียบร้อย หลอดเนี่ย ก็คืออันนี้นะ นี่วางข้างนอกไว้ก่อน ส่วนอันที่ ตัวนี้ นี่สีดำสายสีดำ จะมาสู่อันนี้ นี่ตัวนี้ นี่นะ ตอนนี้ก็แสงจากพระอาทิตย์ก็ สุดๆแต่เมื่อวาน2 วันไม่มีแสงแดดมีน้อย ส่วน อันนี้ จะเป็นของตัวอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ผมมีถึง3ตัวแล้ว ก็เป็นการทดลองที่จะ ไว้จะเขาเรียกว่าเดี๋ยวไปติดหน้าบ้าน ก็คือกำลังทดลองซื้ออยู่ว่าดูใน แอปต่างๆว่า ประมาณเท่าไหร่ไฟถึงจะดีแล้วเดี๋ยวค่อยมา เลือกหาขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาดูตัวนี้นะ มันจะมีปุ่ม on off อยู่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นตอนนี้ วึบนี่นะ นี่ อันนี้คือ ปุ่มนี่รีโมทนี่ ต้องให้ดู นี่นะ เดี๋ยวผมจะ มองให้ว่าอะไรยังไง เดี๋ยวขอเปิดแสงไฟตัวนี้หน่อย มองไม่เห็น อันนี้50กว่าบาทอ่ะ นี่ ดู ก็มี 3H 5H 8H แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงอาทิตย์ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะลองกด 3H คืออะไร อ๋อ มันหมายความว่าไง กดกระพริบกระพริบแล้วก็ดับ ต่อไป 5H เอาดับไปแล้ว เอาทำไมดับ ต่อไป 8H เอาทำไมดับไป ต่อไป โอ้ H นี่มันย่อมาจาก คือผมไม่เคยใช้นะ H ย่อมาจาก hour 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 H O U R แปลว่าชั่วโมง มันหมายความว่ายังไง3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ตั้ง อ๋อ ตั้งให้มันยาวนานขนาดนั้นใช่ไหมล่ะครับ ปิดเวลา เวลาปิดใช่ไหม แต่เมื่อกี้ทำไมกระพริบแล้วมันดับ เดี๋ยวลองเปิด อ่ะ นี่ผมเปิดใหม่นะ กดปุ่ม on นะ on อยู่นี่ นี่ off สีแดงๆข้างบนคือ auto auto ก็คือ น่าจะพอมืดปุ๊บ มันก็จะติดเองเลยเนี่ย สีดำเนี่ย AUTO ต่อไปเดี๋ยวจะลองดูปุ่มที่เป็นแสงอาทิตย์นี่กดแล้วจะเป็นไง ไม่มีปฏิกิริยา ถ้าเกิดครึ่งหนึ่ง อ๋อ น่าจะเป็นเรื่องของความสว่าง พอผมกดที่เป็นพระอาทิตย์ครึ่งหนึ่งก็คือความสว่างครึ่งหนึ่งลดลง ความสว่างลดลง ส่วนอันที่เป็นพระอาทิตย์ก็คือสว่างเยอะ เห็นไหมมันสว่างมากขึ้นไหม ตอนนี้กดปุ่มพระอาทิตย์ครึ่งหนึ่ง มันจะเข้มเบาลง โอ้เยี่ยมมากเลย ชอบชอบชอบ ใช้พลังงานสะอาดนะ ตัวนี้ก็ดีอยู่ มีหลายเวอร์ชัน วางไว้ก่อน ก็มีประตูบ้านสามารถเอาไฟแอบเข้ามาข้างในได้ แล้วก็ข้างนอกเข้าไปร้อนๆมัน ถ้าเอาไอ้พวกนี้ไปตากแดดร้อนด้วยมันก็คงจะทนไฟได้ แต่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่บางตัว ถ้าเราจะให้มันอายุใช้งานนานก็หลบในที่ร่มนะ อันนี้ผมทดลองคร่าวๆยังไม่ได้ไปติดสถานที่จริงนะครับ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อน ช่องริโชคทดลองนำไฟมาส่องดูข้างล่างนะว่าสว่างแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้วยกัน นี่นะ ปุ่มนี้นะครับผม มันจะเวลากดที่ปุ่มสว่างดวงอาทิตย์ที่เป็นสีสว่างเนี่ย ถ้ากดย้ำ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 เนี่ย มันก็จะสว่างมากขึ้น แต่อย่างปุ่มสีลดความสว่าง กดย้ำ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 มันจะลดลง อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ผมจะกดปุ่มที่ลดความสว่างนะ นี่นะ กดหลายๆครั้งนะ เห็นไหม ไม่ใช่กดครั้งเดียวแล้วมันก็จะมืดนะ ตอนนี้พอจะให้สว่างขึ้นกดปุ่มบน เห็นไหมครับ นี่ฮะ กดหลายๆครั้งมันจะสว่างขึ้น เห็นไหม ก็อันนี้เป็นด้านล่าง เป็นจุดที่ผมจะใช้ไร้ช่องเล่าเรื่องผีทุกคืน แทบจะทุกคืนนะ นี่ก็ ตอนนี้ทดลองคือ จุดที่ ตั้งไฟเนี่ยสูงกว่าพื้นประมาณ3 เมตรครึ่งนะ3 เมตรครึ่งได้ ข้างล่างก็อันนี้เป็นมือผม อยู่ไกลออกมาประมาณสักจากบนลงมาประมาณสัก3 เมตร ความสว่างก็เกือบได้นะเกือบได้ แต่ถ้าอยากให้ห้องสว่างกว่านี้ คิดว่าน่าจะใช้มากกว่า 1,000 วัตต์แล้วก็ ใช้ไฟมากกว่า เขาเรียกว่าอะไร เรื่องของกำลังวัตต์เนี่ยแหละให้มากกว่านี้นะ อันนี้อาจจะยังน้อยไปก็ความจุ 15,000 มิลลิแอมป์น่าจะเป็นความจุนะครับผม ก็อันนี้มาทำให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า จะซื้อตัวที่กำลังวัตต์มากกว่านี้ตัวนี้เป็นการทดลองนะเพราะผมไม่เคยใช้นะแล้วก็ ไม่มีเพื่อนเป็นช่างไฟ แต่ถ้าเกิดตามทางพอมองเห็นอะไรเนี่ยอันเนี้ยได้ละนะครับ ยิ่งถ้าเกิดตอนมืดก็คงจะสว่าง มากกว่านี้แต่ว่าอันนี้ผมก็อยู่ในบ้านที่แบบ มีช่องหรี่อยู่เนี่ย คือถ้าเกิดว่าถ้าเทียบกับหลอดยาวเนี่ยหลอดยาวจะสว่างกว่าเยอะนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเดี๋ยวจะเปิดหลอดยาวตอนนี้ผมก็เปิดหลอดไฟนีออนฟลูออเรสเซนต์หลอดยาวแล้ว เห็นไหมเนี่ยเทียบกับเมื่อกี้เนี่ย จะสว่างหมดเห็นไหม สว่างกว่าเยอะ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่า ความแรงของฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันกี่วัตต์ เทียบกับตัวนี้ นะครับผมใครทราบก็ดูรายการผมตอนนี้ก็บอกด้วยแล้วกันว่าถ้าในห้องจะให้สว่างอย่างฟลูออเรสเซนต์เนี่ย ควรใช้ ไฟโซล่าเซลล์กี่กำลังวัตต์นะครับช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ชัดเจนในห้องทั่วๆไปนะครับผมที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะสว่างชัดนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู หลอดไฟอันนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมก็เปิดหลอดไฟนีออนฟลูออเรสเซนต์หลอดยาวแล้ว เห็นไหมเนี่ยเทียบกับเมื่อกี้เนี่ย จะสว่างหมดเห็นไหม สว่างกว่าเยอะ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่า ความแรงของฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันกี่วัตต์ เทียบกับตัวนี้ นะครับผมใครทราบก็ดูรายการผมตอนนี้ก็บอกด้วยแล้วกันว่าถ้าในห้องจะให้สว่างอย่างฟลูออเรสเซนต์เนี่ย ควรใช้ ไฟโซล่าเซลล์กี่กำลังวัตต์นะครับช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ชัดเจนในห้องทั่วๆไปนะครับผมที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะสว่างชัดนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู หลอดไฟอันนี้อีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับก็จะมืดๆอย่างนี้นะเห็นไหม มืดๆแล้วก็ปิดหลอดนี้แล้วนะครับ ปิดฟลูออเรสเซนต์แล้วแล้วก็ตรง ที่ผมทำช่องเล่าเรื่องผีก็มืดตึบเกือบตึบนะมีแสงไฟจาก ช่องรี รอบๆอ่ะเดี๋ยวจะเปิด เราให้ดูเปรียบเทียบกับเมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะเปิดแล้วนะ ผมจะเพิ่มความสว่างให้เต็มที่เลย แต่มันก็โดนไม้ไผ่เนี่ยบันไดลิงอ่ะบันไดไม้ไผ่บังอยู่เห็นไหม ความสว่างก็ลดลงไป ก็เยอะอยู่นะมันบังต้นทางนะ นี่ เทียบกับเมื่อกี้นี้เห็นไหม ยังต้องการความสว่างอีกนะครับผมยังต้องการอีกต้องเพิ่มเป็นกี่วัตต์ใครเป็นผู้รู้ด้านไฟนี้ช่วยบอกด้วยละกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งมาทดลองซื้อเป็นดวงแรกในชีวิตนะแบบอย่างเงี้ยโซล่าเซลล์แบบเนี้ย ที่แยกแผงไปชาร์จนอกบ้านนะ น้องชายเคยให้แบบ เป็น อยู่ในเหมือนไฟแบบสองทางที่มันตั้งๆและมี ที่รับโซล่าเซลล์ข้างหลังอะนานแล้วแต่อันนั้นก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ใช้พอประมาณก็พังนะครับไม่ถึงกับทน โอเคตัวนี้ก็แค่113 บาทถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะ ถือว่าก็โอเคเลยอะพลังงานสะอาด อ่ะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม